ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะก็ดูเหมือนจะมีความกังวลเล็กน้อย
ค่ะ
นะโพสต์วันนี้โพสต์ Facebook นะครับบอกว่าสิ่งที่แพทยสภาต้องตอบให้ชัดเรื่องชั้น 14 หมอวรงค์บอกว่าเริ่มมีกระแสข่าวผลการสอบสวนแพทยสภาอย่างไม่เป็นทางการ
อืม
เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันผมอยากให้พี่น้องประชาชนตั้งหลักประเด็นที่สังคมควรรู้เมื่อมีผลรายงานออกมา
อืม
ตามหลักการแพทยสภาจะพิจารณาเรื่องมาตรฐานและจริยธรรมทางการแพทย์ความถูกต้องความซื่อสัตย์ไม่โกหกนี่คือกรอบตามที่แพทยสภาสอบ และความจริงที่แพทยสภาต้องทราบว่าผู้ป่วยชั้น 14 คือนักโทษที่ถูกส่งตัวมา แสดงว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ต้องรักษาไม่ได้ โรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ 400 เตียงมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแสดงว่านักโทษรายนี้ต้องป่วยวิกฤต สิ่งที่รายงานของแพทยสภาน่าจะมีคำตอบให้ประชาชนคือ 1 คือวันที่ 22 ต่อ 23 สิงหาคม 66 นักโทษมีอาการป่วย4โรคคือโรคปอดหัวใจขาดเลือดความดันสันหลังเสื่อม
อืม
ซึ่งถือว่าปกติของคนวัย 75 ปี โดยเฉพาะความดันสูงและอ้างหัวใจขาดเลือด ทำไมแพทย์เวรซึ่งเป็นอายุรแพทย์จึงดูแลไม่ได้
อืม
ตามข่าวไม่มาดูแลแต่แนะนำทางโทรศัพท์จริงหรือไม่ ทำไมไม่มาดูแลรักษาเบื้องต้นอาการความดันสูงและหัวใจขาดเลือดเป็นโรคที่มีประวัติเก่าแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้จริงหรือสมเหตุผลหรือไม่
อืม อืม
ตามข่าวว่าทำไมแพทย์เวรนอกจากไม่มาดูแล้วยังปล่อยให้พยาบาลส่งตัว อันนี้ต้องชี้แจงให้เคลียร์
ค่ะ
นะครับ 2. การส่งตัว ต่อยามค่ำคืนดึกๆอ้างว่าอันตรายต่อชีวิต ผู้ป่วยที่เป็นนักโทษทำไมไม่ผ่าน ER เพื่อเช็คเบื้องต้น และส่งแลบ และควรเอาไปไว้ที่หอผู้ป่วยหนัก ICU หรือ CCU แต่เอาไปที่ชั้น 14 ขัดกับหลักดูแลผู้ป่วยหนักหรือเปล่า
อืม
ควรมีคำอธิบาย และผู้ป่วยวิกฤตที่ย้ายกลับโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่ได้แต่ยังอยู่ชั้น 14 ที่ไม่ใช่ ICU ก็ต้องมีคำอธิบาย
ค่ะ
3. การรักษาของแพทย์แม้จะถูกต้องแต่ละอาการแต่สมเหตุสมผลกับการเป็นนักโทษที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้หรือไม่
อืม อืม
แสดงว่าป่วยวิกฤตเกินกว่าศักยภาพของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ถ้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาได้ควรจะรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือไม่ และการออกใบรับรองแพทย์ช่วงเวลารักษาผ่านมา 30 วัน 60 วัน 120 วัน เพื่อให้นักโทษ ต้องรักษาตัวต่อเนี่ยเป็นการออกใบรับรองแพทย์เพื่อเอื้อประโยชน์หรือไม่นะครับ 5. หลักการแพทย์ที่ไม่ส่งตัวกลับเนี่ยโรงพยาบาลราชทัณฑ์ แสดงว่าอาการยังวิกฤตโดยเฉพาะวันส่งตัวมาอ้างหัวใจขาดเลือดและความดันอันตรายถึงชีวิตแต่ทำไมแพทย์ที่ดูแลเป็นแพทย์ศัลยกรรม
อืม
เนี่ยคือหมอวรงค์ก็ตั้งคำถามได้ดีมากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
6. ทำไม MRI การทำสโคปที่ไหล่เพื่อรักษาเอ็นไหล่ต้องมีคำชี้แจงให้ชัดเจนเพราะผู้ป่วยรายนี้คือนักโทษที่ ถูกส่งตัวมาจากเรือนจำและยังป่วยวิกฤตและยังส่งกลับเรือนจำไม่ได้การทำหัตถการเช่นนี้สอดคล้องกับหลักการทางการแพทย์หรือไม่อันนี้ต้องอธิบายด้วยนะ แล้วก็เรื่องนี้แม้ไม่เกี่ยวโดยตรงกับอำนาจแพทยสภาแต่ก็มีความสัมพันธ์ทางอ้อมตามข่าวนักโทษรายนี้เชิญแขกไปพบที่ชั้น14การเชิญแขกไปพบพูดคุยได้แสดงว่าไม่น่าจะป่วยวิกฤต
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ป่วยวิกฤตแพทย์ที่ทำการรักษาทำไมไม่ส่งตัวกลับโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ค่ะ
นะ 8 รักษาตัวต่อเนื่อง6เดือนที่โรงพยาบาลตำรวจแต่ไม่ส่งตัวกลับแสดงว่านักโทษมีอาการหนักตลอด6เดือนแต่ได้สิทธิพักโทษกรณีพิเศษนั่งรถตัวตรงกลับบ้านทันทีมันย้อนแย้งกับอาการป่วยหนักหรือไม่
อืมอืม
ที่สำคัญวันที่ส่งมาชั้น14อ้างเป็นอันตรายต่อชีวิตแต่วันออกจากโรงพยาบาลใส่ปลอกคอและคล้องแขนก็ควรมีคำอธิบายเหมือนกัน
ค่ะ
คือ8ข้อเนี่ยนะน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับเป็นข้อสังเกตของคนที่เป็นหมอเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะครับ